วันนี้นะคะเราจะมาฟังการแบ่งปันนะคะในหัวข้อ ห้า ข้อทำไมทุกคนต้องรู้ค่า SCS ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราได้รับเกียรติจากสุดยอดผู้นำนะคะ ต้องเรียกได้ว่านะคะ ทั้งหล่อทั้งเก่งนะคะ แล้วก็ต้องบอกว่าท่านเนี่ยเป็นสุดยอดนะคะ เรียกได้เลยว่าเป็นผู้นำที่ประสบความสำเร็จนะคะ อย่างรวดเร็วค่ะ และตัวท่านเนี่ยนะคะ เป็นไอดอลของใครหลาย ๆ คนเลยนะคะ อดีตตัวท่านจบปริญญาตรีค่ะ Communication Art นะคะ ที่อัสสัมชัญนะคะ แล้วก็เข้าสู่นะคะ หรือที่ เอ แบค นะคะ เข้าสู่ธุรกิจนะคะ จากวิกฤตหนี้สินของครอบครัวค่ะ และตัวท่านเนี่ยเห็นคุณแม่เนี่ยเป็นตัวอย่างของความสำเร็จค่ะ จึงตัดสินใจเข้ามาทำธุรกิจ นูสกิน นะคะ และปัจจุบันเนี่ยตัวท่านเนี่ยประสบความสำเร็จสูงสุดค่ะ ได้รับรางวัลนักธุรกิจดีเด่นนะคะ ของปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ และปัจจุบันนะคะ ตัวท่านดำรงตำแหน่งนะคะ Presidential Director และ Circle of Excellence One ค่ะ อยากให้ทุกคนนะคะ กดเลขแปดรัวๆเข้ามาในช่องแชทเลยนะคะ กดแปดแปดเข้ามานะคะ เพื่อเป็นการต้อนรับสุดยอด speaker ของเรานะคะ ตรงนี้ได้ว่านะคะ เป็นหนุ่มหล่อมากความสามารถเลยนะคะ กดแปดรัวๆเข้ามาค่ะ ต้อนรับคุณนอต ธนกฤตสมเกียรติกุลค่ะ สวัสดีค่ะพี่นอต
สวัสดีครับ สวัสดีคุณส้มโอนะครับ สวัสดีน้องส้มโอ แล้วก็สวัสดีทุกท่านนะครับ ที่รับฟังจากทุกที่ทั่วโลกด้วยนะครับ <coughs> อ้าวเสียงหายเลย <coughs> ขออภัยนะครับ กินน้ำก่อน <coughs> ว่าเสียงหายนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้นะฮะก็จะเป็นในเรื่องราวของไม่คุ้นเคยเลยนะ พูดในเรื่องของตัวนะครับ เหมือนผลิตภัณฑ์เหมือนในเรื่องของเรื่อง Product เนี่ยนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วผมจะบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญมากคือเรื่องของค่า SCS ไหนมีใครรู้คำว่า SCS บ้างพิมพ์มาให้หน่อยว่า SCS คืออะไรครับ SCS นะฮะพิมพ์มาให้หน่อยนะครับสำหรับผมนะ ถือว่าเป็นเรื่องที่ผมอินกับเรื่องนี้แล้วกันนะ เพราะว่ามันเป็นตัวอาหารเสริมตัวแรกที่ผมได้ทานตั้งแต่อายุ สิบสี่ นะครับ ปัจจุบัน สี่สิบ แล้วตัวนี้คือสุดยอด anti aging แต่ผมจะบอกว่าวันนี้ไอ้ค่า SCS เนี่ยมันจะสามารถทำอะไรบ้างและจุดขายของมันเนี่ยมันคืออะไรนะครับ วันนี้ทุกคนจะได้แน่นอนคือการที่ทำให้คนอยากรู้ว่าค่า SCS ในร่างกายของเขาคืออะไรดีไม่ดีนะครับ ถ้าดีพิมพ์มาให้หน่อยว่าดีมากนะครับ ก่อนอื่นขอแชร์สไลด์ก่อนนะ โอเคนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับทักทายกันมาได้นะฮะ อันดับแรกเลยนะครับ SCS วันนี้ก่อนที่จะไปลงเรื่อง SCS หรือว่า Skin Carotenoid Score เนี่ยสิ่งที่เราต้องเข้าใจก่อนก็คือว่าเรื่องนี้ครับสไลด์ค้าง Free Radical นะครับหรือว่าอนุมูลอิสระ ผมจะเอาแบบเล่าสั้นๆแล้วกันนะในเชิงวิทยาศาสตร์นะครับก็ไม่ได้เป็นคนเก่งวิทย์อะไรนะครับแต่ว่าเก่งในเรื่องของการสื่อสารนิดหน่อยแล้วกันเนาะทีนี้เรื่องของอะไรที่มันยากๆเนี่ยผมก็จะทำให้มันง่ายที่สุดแล้วกันนะ Free Radical หรือว่าสารอนุมูลอิสระมันคืออะไร อันดับแรกคือสารอนุมูลอิสระเนี่ยมันเกิดในร่างกายตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับเกิดตลอดเวลาในทุกๆกิจกรรมที่เราทำง่ายๆเลยคือไอสารเซลล์ในร่างกายเรามันจะมีเซลล์ถูกไหมเซลล์เนี่ยมันจะโดนทำร้ายได้คือเซลล์มันจะมีทั้งออกซิเจนและอิเล็กตรอนง่ายๆครับเซลล์หนึ่งเซลล์มีออกซิเจนและอิเล็กตรอนอยู่ ทีนี้ เมื่อเกิดสารอนุมูลอิสระขึ้นมาเขาทำอะไรกับเซลล์ของเราเขาจะเข้าไปทำร้ายเซลล์โดยที่สารอนุมูลอิสระเนี่ยเป็นสารที่ไม่ครบองค์ประกอบนะครับเขาก็จะไปแย่งไอ้ตัวอิเล็กตรอนเนี่ยมาใช้ พอโดนแย่งเสร็จปุ๊บเซลล์ที่เราเคยมีอิเล็กตรอนมันก็จะเหมือนแบบ ขาดความรักอะแล้วมันจะเกิด chain reaction กับร่างกายคือมันก็จะกลายเป็นอนุมูลอิสระไปด้วยนะครับซึ่งความน่ากลัวของมันคืออะไรนะครับความน่ากลัวของเขาก็คือว่าเมื่อเซลล์มันโดนทำร้ายเนี่ย <coughs> นะครับเมื่อเกิดภาวะหนึ่งในร่างกายที่เรียกว่า oxidation มันคือภาวะที่สารอนุมูลอิสระนะครับโดนกำจัดหรือว่าโดนทำให้ไม่ทำงานน้อยเกินไปพูดง่ายๆคืออนุมูลอิสระมากกว่าสารต้านในร่างกายถูกต้องมันคือการ mutate ของของตัวเซลล์ของเรานั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย จะทำยังไงเพื่อให้เกิดการยับยั้งไอ้ตัว reaction แบบนี้กับร่างกายได้สิ่งที่ต้องทำก็คือเพิ่มคำว่าสารต้านอนุมูลอิสระในร่างกายให้เยอะที่สุดนะครับซึ่งจริงพอไอสารอนุมูลอิสระที่มันเยอะเนี่ยมันนำไปสู่อะไรได้บ้างโอ้โหเยอะแยะมากมายนะครับเอาสาเหตุก่อนแล้วกันนะสาเหตุของสารอนุมูลอิสระที่มันจะเกิดขึ้นมีสองปัจจัยนะครับคือปัจจัยภายในและปัจจัยภายนอกปัจจัยภายในเช่นอะไรบ้างอายุฮะคุมไม่ได้อยู่แล้วถูกป่ะทุกวันมันคือ new high ของเราอายุมันเพิ่มขึ้นตลอดเวลานะครับอ้วนอย่างเงี้ยอ้วนถึงแม้ว่าทุกวันนี้เรามี ที อาร์ มีแต่คนทั่วไปไม่ได้มีถูกป่ะ การอ้วนนะครับการเอ่ออักเสบภายในนะครับการบาดเจ็บความเครียดความเครียดนี่ตัวดีมากหมอชอบบอกว่าอย่าเครียดลูก พูดง่ายมากหมอแต่แต่หมอรบกวนอย่าเครียดกับผมก่อนได้ไหมคือคือความเครียดมันคุมไม่ได้อยู่แล้วถูกป่ะการหายใจการดื่มน้ำทุกอย่างคืออนุมูลอิสระทั้งหมดเลยครับ นะครับเพราะฉะนั้นเราหยุดยั้งมันไม่ได้ฮะทุกคนนะครับ อันนี้คือปัจจัยภายในนะโทษทีมีปัจจัยภายนอกด้วยเอาปัจจัยภายนอกเช่นการดื่มน้ำการกินอาหารสูบบุหรี่นี่หนักหนักหน่วงจัด นะครับเอ่อกินแอลกอฮอล์นะครับเอฟเฟกต์ของยาบางตัวนะครับการโดนรังสีบางอย่างฝุ่นละออง คือทุกอย่างทุกกิจกรรมตั้งแต่เช้าจรด มืดอ่ะ มันคือการสร้างอนุมูลอิสระในร่างกายตลอดเวลาครับ โอเคไหมเพราะฉะนั้น สิ่งที่มันเกิดอนุมูลอิสระแล้วเราไม่สามารถลดได้ตามอายุที่เพิ่มขึ้นตามปัจจัยภายในที่เรามีกับร่างกายโรคต่างๆสิ่งที่เขาจะทำให้มันขึ้นกับร่างกายอนุมูลอิสระ ถ้าเราไม่เข้าใจว่ามันส่งผลอะไรเราอาจจะไม่ได้ aware ถึงการดูแลตัวเองมากแต่ผมจะให้ดูว่ามันร้ายกาจขนาดไหนนะครับอนุมูลอิสระในร่างกายถ้ามันสะสมนะครับสิ่งที่เขาสามารถทำให้เกิดโรคต่างๆนานาจากอนุมูลอิสระได้เช่น <coughs> อันนี้คือยกตัวอย่างพอสังเขปก่อนนะ โรคมะเร็ง อันนี้คลาสสิกทุกคนรู้อยู่แล้วนะครับโรคหลอดเลือดแดงแข็งตัว การสูญเสียการมองเห็นจากการที่ตาของเราเนี่ยมันเสื่อมคุณภาพลงไปเรื่อยๆนะครับโรคหัวใจโรคไขข้ออักเสบสโตรก ระบบทางเดินหายใจภูมิคุ้มกันโรคอ้วนโรคพาร์กินสันเบาหวานหอบหืดข้ออักเสบเริ่มชราก่อนวัยอันควรนี่คือสาเหตุที่มาที่ไปของความเสื่อมในร่างกายทั้งหมดที่เกิดจากสิ่งสิ่งเดียวคือคำว่า free radical น่ากลัวไหม น่ากลัวมากเลยนะคือคือจริงๆแล้วการตรวจหาสารต้านไอ้ค่าน้อยแล้วเรารู้สึกว่าค่าเยอะชนะเนี่ย คือไม่ถึง ห้าหมื่น นี่คือความน่ากลัวของมันครับ มันส่งผลถึงร่างกายไม่ใช่แค่ความเสี่ยง แต่ว่ามันคือสาเหตุหลักปัจจัยที่ทำให้เกิดโรคเหล่านี้ในร่างกายทั้งหมดจากการที่เซลล์โดนทำร้ายและ mutate เพราะฉะนั้นเนี่ย การต้านของมัน <coughs> มีอยู่ทางเดียวเลยคือเพิ่มอัตราของสารต้านอนุมูลอิสระในร่างกายเพราะยิ่งสารต้านมันเยอะแค่ไหนมันยิ่งเป็นตัวที่จะสามารถ ยับยั้งการเอ่อ mutate หรือการขยายไอ้ตัว chain reaction เนี่ยนะครับปฏิกิริยาลูกโซ่กับร่างกายในการสร้างสารอนุมูลอิสระเพิ่มเนี่ยได้เยอะมากขนาดนั้นนะครับซึ่งหน้าที่ของเขายกตัวอย่างง่ายๆที่บอกว่าช่วงแรกอะเนาะ ไอ้ตัว free radical เนี่ยหรือว่าสารอนุมูลอิสระเนี่ยมันจะเข้าไปแย่งตัวนิวตรอนเอ้ยโทษทีอิเล็กตรอนถูกไหม แย่งอิเล็กตรอนจากเซลล์ดีนะครับเซลล์ดีของเราโดนทำร้ายแล้วก็กลายพันธุ์กลายเป็นอนุมูลอิสระเช่นเดียวกันนะครับ สิ่งที่ตัว antioxidant หรือว่าสารต้านเข้าไปทำงานก็คือเขาจะเข้าไปเพื่อบริจาคครับเพื่อนๆเขาคือ force for good บริจาค หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของอิเล็กตรอนของตัวเราเองเนี่ยนะครับของตัวอนุมูลสารต้านอนุมูลเนี่ยให้กับตัว free radical แล้วหลังจากนั้น free radical ก็จะอิ่มหนำสำราญนะครับไม่ไปแย่งตัวอิเล็กตรอนมาจากตัวเซลล์ที่ดี อันนี้คือคอนเซปต์ของเขาเลยนะนั่นแปลว่าอะไรยิ่ง antioxidant เยอะนะครับเรายิ่งมีหน่วยแห่งการบริจาคเยอะนะครับอนุมูลอิสระมันเกิดทุกวันแต่มันก็จะโดนหักล้างและไม่เกิด chain reaction กับร่างกายหยุดปฏิกิริยาลูกโซ่นั่นเองนะครับป้องกันการเสียหายสะสมกับร่างกายและทำให้เรามีสุขภาพและแก่ช้าด้วยนะครับนั่นคือผลของตัว antioxidant แล้วทีนี้เราจะหามันได้ยังไงบ้าง นี่ครับนี่คือหนึ่งตัวที่เป็นสาร antioxidant ที่ ปุถุชนมนุษย์อย่างเราเนี่ยสามารถหาง่ายที่สุดนั่นคือการกินนั่นเองนะครับการบริโภคเข้าไปก็คือตัวแคโรทีนอยด์นะครับซึ่งแคโรทีนอยด์การบริโภคง่ายมากคือมันอยู่ในผักเจ็ดสีมณีเจ็ดแสงอยู่แล้วเนาะการที่เราจะต้องไปหาผักผลไม้กินแต่เอ๊ะเดี๋ยวก่อน คือปัจจุบันเนี้ยการกินผักเนี่ยมันไม่ไม่ได้ทำได้ง่ายขนาดนั้นถูกปะถึงแม้ว่าเราจะเข้าซูเปอร์แต่การกินเข้าไปอ่ะผมเป็นคนหนึ่งที่ เกลียดการกินผักมากเลยนะจนจนมาเข้า ที อาร์ มีเนี่ยเริ่มรู้สึกว่าเริ่มชอบการกินผักมากขึ้นแต่ก่อนหน้านี้รู้สึกว่ามันกินยากมาก มันไม่สำคัญว่ากินยากหรือเปล่าสีต้องหาให้ครบด้วยนะครับนอกจากสีคือปริมาณต้องได้ด้วย คือกินหน่อยๆหนึ่งใบเนี่ยไม่ถือว่า antioxidant นะ โอเคไหมครับเจ้าแคโรทีนอยด์เนี่ยมันคือสารที่เกิดจากการสะสมของการบริโภคและการใช้ชีวิตที่มันจะไปฝังตัวอยู่ในไขมันใต้ชั้นผิวหนังของเรานี่คือแคโรทีนอยด์นะครับมันจะไม่ไม่ได้เป็นการเอฟเฟกต์ จากแต่ละวันที่เรากินอาหารแต่มันคือการสะสมในระยะหลักเดือนนะครับหลักสัปดาห์หลักเดือนหลักปี จนมาเป็นค่าแคโรทีนอยด์ที่อยู่ในร่างกายของเราแล้วทีนี้ไอ้ตัว มีผลงานผลงานหนึ่งที่เกิดโดยดร ซี วี รามานนะครับดร ซี วี รามานเนี่ยเขาท่านเก่งในเรื่องของการท่านเป็นนักฟิสิกส์เนาะแล้วได้รางวัลโนเบลในเรื่องของการแตกกระจายของแสงนะครับ คอนเซปต์เนี้ย โดนใจบริษัท Pharmanex มาก แล้วก็ Pharmanex ก็เลยนำผลงานวิจัยของท่านนะครับได้สิทธิบัตรมาสานต่อนะครับเป็นการเอาการแตกกระจายของแสงเนี่ยมาพัฒนาต่อกลายเป็นเครื่องมือที่สามารถวัดค่าสารต้านแคโรทีนอยด์โทษทีสารแคโรทีนอยด์ใต้ผิวหนังจากการยิงของแสงนะครับและแตกกระจายสะท้อนกลับมา เป็นเทคโนโลยีที่เรานำมานูสกินนำมาพัฒนากลายเป็นเครื่อง Biophotonic Scanner ที่ใช้เวลาไม่นานแต่สามารถหาสารต้านอนุมูลอิสระที่เรียกว่าแคโรทีนอยด์ใต้ผิวหนังได้อย่างแม่นยำนะครับใครว่า Pharmanex และผลงานของดรซีวีราแมนสุดยอดบ้างพิมพ์คำว่าสุดยอดมาให้หน่อยนะครับ นี่คืองานวิจัย โนเบลนะครับและนำมาพัฒนาโดยบริษัท Pharmanex และได้ออกเป็นเครื่องมือนะครับที่หลายๆคนอาจจะงงว่าเอ้ยแล้วมันแม่นยำกว่าการตรวจเลือดยังไงคือการตรวจเลือดเนี่ยมันสวิงจากการกินนะครับเวลาที่เราต้องไปตรวจในร่างกายเนี่ยหมอก็จะบอกว่าตอนเช้าอย่ากินถูกป่ะอย่ากินน้ำอย่ากินอาหารเพราะว่ามันสวิงได้แต่ค่าตัวนี้มันเกิดจากการสะสมอยู่ที่ใต้ชั้นผิวหนังเพราะฉะนั้นจะไม่มีการสวิงเด็ดขาดโอเคไหมเพราะฉะนั้นการที่มันจะเปลี่ยนแปลงของค่ามันเลยขึ้นอยู่กับว่าระยะเวลาหนึ่งสัปดาห์สองสัปดาห์นะครับการเปลี่ยนแปลงของค่าจะโชว์ให้เห็นนะครับเพราะมันเกิดจากการสะสมนั่นเองเนาะสุดยอดเนาะนะครับ ก็พัฒนากันเป็นเครื่องมือต่างๆตั้งแต่ยุคสมัยก่อน เอส หนึ่ง เนี่ยคุณเชื่อไหมว่า Pharmanex เนี่ยลงทุนไปแล้วมากกว่า สี่พัน ล้านบาทในการแค่ วิจัยและพัฒนาเครื่องมือที่ชื่อว่า Biophotonic Scanner มากกว่า สี่พัน ล้านนะครับเพื่อมาตรวจอาหารเสริมของเรากล่องละ สองพันสามร้อยห้าสิบ ถูกปะถ้าเป็น เอ โอ ก็ สองพันหนึ่งร้อย นั่นคือ LifePak นะครับหรือว่าจะเป็นตัว จี สาม หรือว่าจะเป็นเอ่อ Y-Span ก็ตามนะครับ ลงทุนมหาศาลเพื่อมาตรวจต้นทุนต่อเครื่องเนี่ยสมัย ยันปัจจุบันเนี่ยเครื่องหนึ่งตกประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน กว่าดอลลาร์นะครับหรือประมาณครึ่งแสนอะ ปกติครึ่งล้านอะ เครื่องหนึ่งประมาณครึ่งล้านนะครับทำไมเครื่องนี้ถึงไม่ได้แบบว่าโดนซื้อโดยบุคคลทั่วไปนะครับเพราะว่าการผลิตต้นทุนต่อเครื่องเนี่ยสูงมากๆนะครับความน่าตื่นเต้นคือเขาปัจจุบันเนี่ยจากเครื่องหนึ่งที่ต้องแบบใช้เวลาในการตรวจนานมากเครื่องใหญ่มากพัฒนา develop จนทุกวันนี้จะมีเครื่องใหม่ให้เราได้ใช้ใช้เวลาเพียงแค่สิบห้าวินาทีก็สามารถสแกนหาสารต้านอนุมูลอิสระแคโรทีนอยด์ได้แล้วในสิบห้าวินาทีนี่คือความสุดยอดนะครับเพราะฉะนั้นไอ้เครื่องมือเครื่องนี้แหละจะทำให้เรารู้ถึงการป้องกันนะครับส่วนตัวของเราว่าการใช้ชีวิตของเราเป็นยังไงบ้างนะครับนั่นคือข้อดีข้อแรกเลยคือ การที่เราสามารถเข้าไปตรวจได้เนี่ย นะครับเราจะสามารถรู้ได้เลยว่ากิจกรรมที่เราทำทุกวันนี้ มันดีพอในการป้องกันร่างกายจากการเกิดความเลวร้ายจากโรคต่างๆนานา ได้มากน้อยขนาดไหน ไม่ใช่ว่าอาหารเสริมดีอย่างเดียวนะ การกินของเรานะครับอาหารเสริมที่เรากินอยู่ด้วยนะครับณปัจจุบันนี้การออกกำลังกายการ ใช้ชีวิตต่างๆนานามวลกล้ามเนื้อมวลไขมัน มันส่งผลกับค่า SCS ทั้งหมดเลยนะครับคุณจะได้รู้ทั้งหมดอย่าง แม่นยำและที่สำคัญคือใช้เวลาไม่นานและสำคัญไปกว่านั้นก็คือว่า ฟรีจ้าถูกปะเราสามารถเข้าไปตรวจได้ที่ศูนย์จามจุรีสแควร์ได้เลยนี่คือข้อดีข้อแรกเลยครับคือเราสามารถบอกร่างกายตัวเองได้ว่าตอนนี้เราดูแลตัวเองดีพอแล้วหรือยัง เนาะข้อที่สองครับเราจะสามารถรู้ได้ด้วยว่าอาหารเสริมที่เราทานเนี่ยไม่ใช่แค่ความรู้สึกแต่ต้องแสดงออกมาทางค่าตัวเลขเพราะค่าตัวเลขไม่เคยโกหกและนี่คือผลงานที่เราเรียกว่าเป็นความภาคภูมิใจแล้วกันนะว่าอาหารเสริมที่เราทานเนี่ยมันแสดงออกถึงค่าตัวนี้ทั้งหมดอยากสารต้านเพิ่มทำยังไงดีง่ายมากฮะ LifePak นี่คือตัวตัวที่ผมอยากจะบอกทุกคนว่าทุกคนต้องมีไม่ใช่แค่ทำธุรกิจนะแต่เพราะว่าเราต้องรักษาร่างกายตัวเองไว้ให้ได้นานที่สุด LifePak นี่คือตัวสำคัญที่สุดแล้วนะครับ เห็นค่ารู้สึกดีและเห็นค่าจากการที่เราวัดค่าสารต้านอนุมูลอิสระในร่างกายนี่คือข้อที่สองครับคือได้ผลจริงหรือเปล่าในการกินอาหารเสริมข้อที่สามครับมันเป็นการปกป้อง โรคเรื้อรังและการชะลอวัยที่ดีที่สุดแล้ว โอเคไหมทุกอย่างที่ผมพูดมาตอนแรกเราจะไม่รู้เลยเหมือนวันเนี้ยเราจะไม่รู้ว่าเราเป็นมะเร็งถ้าเราไม่ไปตรวจถูกปะแต่รู้อีกทีคือ stage สี่แล้ว อย่ารอให้ร่างกายมันพินาศฮะอย่ารอให้แบบวันนี้เราไม่เป็นอะไรหรอกการรู้ก่อนมันคือการที่เราได้ป้องกันได้ฮะการรู้คือการหาแนวทางป้องกันการรู้คือการที่ทำให้จากหนักกลายเป็นเบามากยิ่งขึ้นนั่นคือข้อดีข้อที่สามของการที่วันนี้คุณรู้ค่า SCS ในร่างกายของเรานะครับข้อที่สี่เราจะเข้าใจตัวเองมากขึ้นครับ ว่าพฤติกรรมของเราทุกวันนี้ส่งผลอะไรคือบางทีเนี่ย ทำไมเวลานักบอลต้องมีโค้ชถูกไหมนักบอลมีโค้ชเพราะเขาไม่รู้ว่าการเล่นของเขาเป็นยังไงร่างกายก็เหมือนกันครับทุกวันนี้เราไม่รู้ว่าการใช้ชีวิตแต่ละวันเราอ่ะมันเอฟเฟกกับร่างกายของเราขนาดไหนไม่มีใครรักตัวเราเองได้เท่ากับตัวเราเองรักตัวเราเองแล้วนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญคือเราต้องมีโค้ชและเครื่องนี้คือโค้ชครับที่เขาจะบอกว่าสิ่งที่เราใช้ชีวิตอยู่ณปัจจุบันเนี้ย มันดีพอแล้วหรือยัง โอเคไหมอย่างแม่นยำเที่ยงตรงที่สุดนะครับและข้อสุดท้ายเลย เครื่องมือตัวนี้คือสุดยอดเครื่องมือที่เราสามารถจัดการการวางแผนสุขภาพตัวเองได้เราวางแผนการเงินได้เราวางแผนการทำงานได้แต่สุขภาพเราจะวางแผนได้ไงถ้าเราไม่รู้มันจริงไหมเครื่องนี้คือตัวที่เราสามารถวางแผน กับการดูแลร่างกายได้เราควรต้องทานอะไร แล้วการวางแผนนี้จะมี เค พี ไอ เช็คตลอดเวลาทุกสองสัปดาห์คุณมาเช็คเลยว่ามันดีขึ้นตามที่เราวางแผนหรือเปล่า โอเคไหมครับ และสิ่งนี้มาทำให้เกิดการเกิดการต่อยอดธุรกิจเราได้มหาศาลครับคือลูกค้าที่รู้ค่ารวมถึงตัวเราที่รู้ค่าเราทุกคนจะต้องทานอาหารเสริมตลอดเวลาเพื่อปกป้องมันอยู่แล้วถูกปะแล้วเราจะทานอะไรล่ะเราก็จะทานตัว LifePak นั่นเองนะครับหรืออาหารเสริมที่เกี่ยวข้องกับค่าสารต้านอนุมูลอิสระที่มันเพิ่มขึ้นเราจะสามารถเพิ่มฐาน subscription หรือฐาน end user ได้มากขึ้น ฐาน เอ โอ มากขึ้นธุรกิจเรามั่นคงมากขึ้นรวมถึงบางคนประทับใจสินค้าแล้วขยายต่อเป็นฐานธุรกิจได้มากขึ้นเช่นเดียวกันนั่นคือห้าข้อดีครับเพราะฉะนั้นวันนี้ค่าสารต้านคือสิ่งที่ทุกคนต้องรู้ค่า SCS ทุกคนต้องรู้ของตัวเองและรู้ของคนรอบตัว ที่คุณรักทั้งหมดนะครับและคุณหวังดีทั้งหมด วันนี้ครับ Are you ready to know your S C S ขอให้ทุกคนนะครับ รู้จักค่า S C S ร่างกายของตัวเอง รู้จักตัวเองนะครับ ถ้าอยากรู้จักตัวเองมากขึ้น ไปสแกนได้ที่จามจุรีสแควร์และอย่าลืมฮะ LifePak เพิ่มสารต้านนะครับ วันนี้ขอฝากไว้ในเพียงเท่านี้ครับ คุณส้มโอ ขอบคุณมากครับ
ขอย้ำงานสัมมนากับ โอ ที จี ที่จะเชิญแขกรับเชิญที่ประสบความสำเร็จ ถ่ายทอดมุมมองและเคล็ดลับที่ทำให้คุณเป็นอีกคนที่มีพลังชีวิต อิสระ สนุก สุข และสำเร็จแบบส่งต่อไปด้วยกันได้ แล้วพบกันที่งาน New Influencer Series นะครับ